ค่ะ เมื่อกี้ที่บอกว่าให้พูดถึงการ coaching นะคะ ก็คือการ coaching เนี่ยเป็นการใช้คำถามเพื่อกระตุ้นให้ผู้เข้ารับการโค้ชเนี่ยค้นหาวิธีการแก้ปัญหา แล้วก็ตัดสินใจแก้ไขปัญหา แล้วก็ลงมือทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ ตามกระบวนการแล้วก็เสริมสร้างพัฒนาให้ทุกคนเนี่ย มีทักษะเฉพาะตัว ให้เกิดผลสำเร็จนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการนำเสนอ ในหัวข้อวิจัยก็คือศึกษาชนิดของยุงโดยการมีส่วนร่วมของนักเรียนโรงเรียนบ้านบ่อกรูดนะคะ โดยนางสาวพรพิมลทรักษาโรงเรียนบ้านบ่อกรูด คำถามในการวิจัยนะคะก็คือ ยุงในโรงเรียนบ้านบ่อกรูดมีกี่ชนิด สมมุติฐาน ลูกน้ำยุงที่พบในโรงเรียนบ้านบ่อกรูดมีลูกน้ำยุงลายบ้าน วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อศึกษาชนิดของ ลูกน้ำ ผลที่ได้รับก็คือได้ทราบถึงชนิดของยุง วิธีการวิจัยนะคะก็คือโรงเรียนบ้านบ่อกรูดเนี่ยตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลกลาย อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช จำนวนครูและบุคลากรทั้งหมด 9 คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 55 คนนะคะ นี่ก็คือเป็น บริเวณของโรงเรียนนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นกิจกรรมการเก็บตัวอย่างของลูกน้ำนะคะ ของโรงเรียนบ้านบ่อกรูด ก็จะมีทั้งต้นสับปะรดสี ฝาถัง น้ำ ถังน้ำ แล้วก็บ่ออ่างเก็บน้ำนะคะ ร่องระบายน้ำ ค่ะนี่ก็คือ จะเป็นตารางแบบสำรวจของลูกน้ำยุงลายนะคะ ผลการทดลองก็คือจะมี พบว่า ในภาชนะต่างๆเนี่ยจะมี4ภาชนะ 3 ภาชนะที่จะพบลูกน้ำนะคะ ก็คือแก้วน้ำพบบริเวณนอกบ้านหรือนอกโรงเรียนนะคะ ก็คือจำนวนลูกน้ำ10ตัว กระถางต้นไม้ก็คือส่วนมากจะเป็นกระถาง ช่วงนั้นช่วงอาทิตย์ที่แล้วก็คือจะเป็นฝนตกก็คือจะมีช่วงฝนตกก็คือกระถางต้นไม้มันจะมีน้ำขังอยู่บ้าง ก็คือจะพบเยอะก็คือ100ตัว ต่อไปฝาถังก็จะเป็น10ตัวนะคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นชนิดของยุงในโรงเรียนบ้านบ่อกรูดนะคะ ที่เจอก็คือ เจอในแก้วน้ำ เจอในกระถางต้นไม้นะคะ สีน้ำเงินก็คือเป็นลูกน้ำยุงนะคะ สรุปก็คือจากการศึกษาพบว่าชนิดของยุงที่พบภายในโรงเรียนเป็นยุงลายสวนและยุงลายบ้านนะคะ เพราะที่เจอลูกน้ำและตัวยุงจะพบในกระถางต้นไม้และฝาถังน้ำ ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ทางผู้สำรวจได้ทำการสำรวจลูกน้ำยุงโดยการใช้ Globe Observer App นะคะ เพื่อเป็นการ ตรวจสอบว่าเป็นยุงชนิดไหนนะคะ ค่ะโรงเรียนบ้านบ่อกรูดก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณกิจกรรมดีๆ ที่ให้ครูได้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ขอบคุณค่ะ